Ignite Show Hatyai University Ignite Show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  Hatyai University Ignite Show.
สวัสดีค่ะ ดิฉัน ดร.พัชรี เชบ-บึนเนอร์ รองคณบดีวิทยาลัยนานาชาติดิษยศรินนะคะ วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์เรื่องของการเลือกวารสารที่จะนำบทความที่เราเขียนกันเนี่ยนะคะไปตีพิมพ์ อาจจะเป็นประโยชน์กับอาจารย์มากกว่านักศึกษา แต่ก็ขอให้นักศึกษาฟังเผื่อจะได้ไอเดียได้ความรู้หรือได้ inspiration ไปเรียนต่อ เพื่อที่จะมีวารมีบทความตีพิมพ์ลงในวารสารในอนาคตต่อไปนะคะ เริ่มต้นเลยจะมี สาม วิธีค่ะ วิธีแรกคือไปหาเว็บไซต์ค่ะ เว็บไซต์ที่ใช้ นี่คือเว็บไซต์ที่ตัวเองใช้จริงๆ ตอนหาหาวารสารนะคะ เว็บไซต์แรก scimago jr dot com เข้าไปก็จะเป็นหน้าตาเว็บไซต์อย่างนี้นะคะ ก็จะเห็นว่ามันจะมี journal ranking journal search country rankings นะคะ เราก็จะเลือก journal rankings นะคะ ซึ่งจะมีพารามิเตอร์ต่างๆ อย่างเช่น subject area category เลือก country ได้ด้วย ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะได้วารสารที่มีเฉพาะในประเทศไทยนะคะ และสิ่งที่ต้องเลือกอีกอย่างหนึ่งก็คือ order by ซึ่งจะเป็นทำให้เราได้ list ของวารสารออกมาตามลำดับของ เอส เจ อาร์ หรือจะเป็น title หรือจะเป็น H index หรือไม่ก็จะเป็น indicators ตัวอื่นๆ แต่ขอแนะนำว่าควรจะใช้ เอส เจ อาร์ แล้วเดี๋ยวจะบอกนะคะว่าทำไมเราถึงเลือก เอส เจ อาร์ หลังจากได้พารามิเตอร์พวกนี้แล้วนะคะ พอเราเข้าไปดูเราก็จะเจอเนี่ยค่ะ content หรือตัววารสาร list ของวารสารที่เรียงลำดับตาม เอส เจ อาร์ จะเห็นว่าสีเขียวนี่คือวารสารที่เป็น quartile ที่หนึ่ง วารสารสีเหลืองๆนี่ก็ quartile ที่สอง ก็จะมีไล่ไปจนถึงวารสารที่เป็น quartile ที่สามที่สี่นะคะ ทีนี้ตัวบนพวกนี้แหละค่ะคือ indicators ที่สำคัญ เดี๋ยวเรามาดูเอาเลือกตัวสำคัญสำคัญนะคะ คงไม่ทุกตัว เอส เจ อาร์ indicator หรือ H index แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่จะพูดถึงก็คือตัวนี้นะคะ citation ตัวตัวนี้ค่ะ size per doc to years นะคะ เราจะมาดูความหมายของเจ้า indicators พวกนี้กัน ตัว เอส เจ อาร์ indicator นะคะ มาจากฐานข้อมูล Scopus ซึ่งเป็นฐานข้อมูลที่ใหญ่มาก เพราะว่ามี publisher หรือสำนักพิมพ์อยู่ถึงรวมอยู่ถึง ห้าพัน สำนักพิมพ์นะคะ วิธีการคิด เอส เจ อาร์ indicator ก็คือจะเอาตัวบทความที่ถูกอ้างอิงของวารสารฉบับนั้นนะคะ ย้อนหลังไป สาม ปี สมมติเราจะคิดปี สองพันสิบสอง เราก็จะย้อนไป สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบ นะคะ แล้วก็หารด้วยจำนวนบทความของวารสารฉบับนั้นในช่วง สาม ปีเหมือนกันนะคะ ทีนี้ เอส เจ อาร์ indicator เนี่ยไม่ได้เน้นแค่นำจำนวน บทความที่ถูกตีพิมพ์ แต่จะเน้นถึงความเขาเรียกว่าเป็น prestigious journals ก็คือดูถึงความสง่างามหรือความมีเกียรติหรือความมีคุณค่าของวารสารด้วย สมมุติบทความของเราเนี่ยถูกอ้างอิงในวารสารที่เป็น prestigious journal มันก็จะมีคุณค่ามากกว่าบทความที่ไปถูกอ้างอิงในวารสารที่ที่ไม่ได้เป็น prestigious journals นะคะ ทีนี้ตัวที่สองเป็นตัวที่ทุกคนอาจจะเคยเห็น impact factor หรือ ไอ เอฟ นะคะ ตัวนี้วิธีการคิดคล้ายๆกันแต่มาจากฐานข้อมูล ไอ เอส ไอ ค่ะ Institution uh, Institute of Scientific Information นะคะ ซึ่งเป็นฐานข้อมูลที่เล็กกว่า Scopus แล้วก็มีรายงานการวิจัยที่บอกว่า Impact Factor เนี่ยเรียกว่าจะมีความน่าเชื่อถือน้อยกว่า เอส เจ อาร์ Indicator เนื่องจากว่าค่า Impact Factor เนี่ยบรรณาธิการหลาย ๆ ท่านเนี่ยสามารถที่จะ manipulate manipulate คือสามารถที่จะจัดทำบางอย่างเพื่อที่จะเพิ่มค่าของ Impact Factor ให้วารสารของตัวเองได้นะคะ ส่วนตัวที่ สาม H index ค่ะ ก็คือ personal impact factor หมายถึงว่าผู้วิจัยทุกท่านที่มีบทความตีพิมพ์ในวารสารเนี่ยทุกคนนะคะ ถ้าวารสารของบทความของตัวเองถูกอ้างอิงในวารสารใดก็ตามเนี่ยก็จะมีค่า H H index นะคะ ซึ่งถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าหายังไงหาไม่ยากเลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรากลับไปดูที่ตัว list ของวารสารเมื่อกี้นิดหนึ่งจะเห็นว่าไอ้ คิว วัน คิว ทู เนี่ยมันจะเรียงลำดับตาม เอส เจ อาร์ indicator นะคะ ไม่ได้เรียงลำดับตาม H index ไม่ได้เรียงลำดับตาม impact factor ตัวนี้ ถ้าลองดูตัวเลขนะคะ เราจะเห็นตัวเลขตัวนี้ อยู่ควอไทที่ สอง แต่มี impact factor สอง ถ้าเทียบกับวารสารที่เป็นควอไทที่ หนึ่ง หลาย ๆ เล่มนะคะ มี impact factor แค่ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสอง เพราะฉะนั้นจะเห็นว่า เอส เจ อาร์ indicator มีความสำคัญมากมากกว่า impact factor หรือมากกว่า H index นะคะในการจัดลำดับควอไทของวารสาร พอเราเลือกวารสารได้แล้ว วารสารที่ตรงกับเนื้อความเนื้อหาของบทความของเรานะคะ ถ้าเราคลิกเข้าไปดูชื่อวารสารที่เราเลือกแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันจะมีข้อมูลของปีทุกปีที่ผ่านมานะคะว่าอยู่ใน quartile ไหน วารสารทุกฉบับไม่ได้อยู่ใน quartile เดิมตลอดนะคะ วารสารจะต้องรักษาคุณภาพเพื่ออยู่ใน quartile เดิมให้ได้ บางปีก็อาจจะตกไปอยู่ quartile สองแล้วก็ต้องทำคุณภาพให้ขึ้นมาเพื่อให้อยู่เป็นเป็น quartile หนึ่งหรือรักษา quartile ให้ดีเหมือนเดิมนะคะ ถ้าเราลองดูในวารสาร คลิกเข้าไปดูในหน้าวารสารเลยเนี่ยเราจะเจอข้อมูลนี่ค่ะ ที่เราควรจะดู S N P source uh, nominalize impact per paper อันนี้คือค่า nominalize แปลว่าถ้าดู impact factor ตัวเนี้ยแปลว่าถ้าดูค่าตัวเนี้ยเป็นค่าที่สามารถที่จะเทียบระหว่างวารสารด้วยกันได้นะคะ แต่ถ้าเป็นตัว เอส เจ อาร์ อย่างเดียวเนี่ยจะเป็นค่าที่ดูเฉพาะในในแวดวงเดียวกันใน content area เดียวกันนะคะ ส่วนตัวนี้ impact factor ก็คือมาจาก ไอ เอส ไอ นะคะ ฐานข้อมูล ไอ เอส ไอ นี่ก็คือวิธีการเลือกที่จะใช้จาก เว็บไซต์ Scimago นะคะ วิธีที่สอง ง่ายๆเลยค่ะ ใช้ อากูเหมือนกับ ที่ท่านอธิการใช้เหมือนกันนะคะ ก็คือ search ชื่อวารสารใน google dot com นะคะ ก็จะพบว่า สมมุติเรา search ชื่อวารสารตัวนี้นะคะ American Journal of Tourism Management ข้อมูลอะไรที่เราควรจะใส่ใจดูเพื่อที่จะเลือกวารสารให้ได้วารสารที่มีคุณภาพ ดู aims and scope ดู editorial board แล้วก็ดู indexing indexing นี่แหละค่ะตัวสำคัญที่จะบอกว่าวารสารของเราเนี่ย ถูก list หรืออยู่ภายใต้ฐานข้อมูลอะไรบ้าง มีตัวอย่างให้อาจารย์ดู สอง วารสารนะคะที่เป็นวารสารเนื้อความใกล้เคียงกัน วารสารฉบับแรก American Journal of Tourism Management อาจารย์จะเห็นว่ามัน index อยู่เนี่ยค่ะ ฐานข้อมูลที่มันถูกบรรจุอยู่ J-Gate E B S C O ต่างๆ แล้วก็ C C N K I เปรียบเทียบกับวารสารที่สองนะคะ วารสารที่สอง International Journal of Contemporary Hospitality Management มันถูก index อยู่ในฐานข้อมูลเยอะแยะมากมาย และที่สำคัญอยู่ใน Scopus ด้วย เพราะฉะนั้นถ้าอาจารย์จะต้องตัดสินใจอาจารย์คงเลือกได้นะคะว่าอาจารย์จะส่งบทความของอาจารย์ไปตีพิมพ์ที่ไหน ถัดไปวิธีที่ สาม ค่ะสกอได้ประกาศออกประกาศเป็น list ของฐานข้อมูลนะคะเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งก็ใช้ฐานข้อมูลเหล่านี้นะคะ ถ้าว่าบทความของเราได้ตีพิมพ์ในวารสารที่อยู่ในฐานข้อมูลเหล่านี้ได้แต้มหนึ่งทั้งนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูฐานข้อมูลแรกกัน Academic Search Premier ฐานข้อมูลนี้อยู่ใน e-database ของห้องสมุดของเราเองนะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์อย่าลืมไปใช้นะคะ นี่คือฐานข้อมูล e-database ที่เป็นแบบ subscribe นะคะ ไม่ใช่ฟรี เพราะฉะนั้นควรจะใช้ให้คุ้มค่า นะคะ ตัวนี้ค่ะ Academic Search Premier ก็จะมี list ของวารสาร แล้วก็มีบทความต่างๆ มากมายนะคะ ทีนี้เรื่องฐานข้อมูลมีตัวอย่างฐานข้อมูลอันหนึ่ง Ingenta Connect สมมุติว่าอาจารย์ต้องการหา วารสารฉบับหนึ่ง Language Awareness และอาจารย์ต้องการหาในฐานข้อมูลนี้นะคะ ปรากฏว่า search เข้าไปแล้ว ปรากฏว่าไม่พบค่ะ ไม่พบ Language Awareness ในฐานข้อมูลนี้ ก็ให้อาจารย์ ลองไปดูที่ตัววารสารเองเลยก็ได้นะคะ เข้าไป search หาวารสาร awareness language awareness แล้วดูว่าอยู่ในฐานข้อมูลอะไรบ้าง จะพบว่าอยู่ใน Scopus ด้วย เพราะฉะนั้นบางทีเวลาอาจารย์ใช้ฐานข้อมูลเนี่ยอาจารย์อาจจะต้องดูหลาย ๆ ฐานข้อมูล เพราะวารสารบางฉบับก็ list ในฐานข้อมูลหนึ่งแต่ไม่ได้ list อยู่ในอีกฐานข้อมูลหนึ่งนะคะ ก็มี สาม วิธีง่าย ๆ หวังว่าอาจารย์คงจะเอาไปใช้ประโยชน์ แล้วก็ เอาบทความไปลงในวารสารที่ได้แต้มเยอะ ๆ นะคะ เพื่อประโยชน์ของมหาวิทยาลัยของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
Ignite Show Hatyai University Ignite Show Hatyai University Ignite Show Hatyai University Ignite Show Hatyai University.
ใครมีเรื่องราวดีๆ เชิญขึ้นเวทีเราจะคว้ามาโชว์ จุดประกายความคิดให้โอ้โห ชม Ignite Show ได้ไอเดียดีๆ ใครมีเรื่องราวดีๆ เชิญขึ้นเวทีเราจะคว้ามาโชว์ จุดประกายความคิดให้โอ้โห ชม Ignite Show ได้ไอเดียดีๆ
Ignite Show.